ค่ะโอเดอะตรีทัชนะคะ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับกระเบื้อง SPC นะคะ SPC ย่อมาจาก Stone Plastic Composite นะคะ ซึ่งมี texture เหมือนเนื้อไม้จริง ไม่เป็นพิษกับคนสัตว์และก็สิ่งแวดล้อมค่ะ SPC มีส่วนผสมของหินปูนบดอัดเข้ากับพลาสติก ซึ่งจะทำให้แข็งตัวได้ดี จะไม่มีการยืดหดขยายนะคะ และความหนาของตัว SPC มีความหนา สามถึงสี่ มิลนะคะ Wear layer อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้าห้า มิลเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่น Click Lock ข้อดีของกระเบื้อง SPC นะคะ สามารถติดตั้งง่าย ทนความชื้น ไม่ลามไฟ หมดปัญหาเรื่องปลวกกินนะคะ ข้อเสียของกระเบื้อง SPC นะคะ น้อยมากเลยค่ะ ก็คือจะแค่ไม่ทนกรดทนด่างนะคะ ปกติแล้วนะคะ ตัวนี้จะแนะนำให้ติดตั้งที่ห้องนอน ห้องรับแขก ห้องนั่งเล่นเป็นหลักนะคะสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ รับชมและติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ